ค่ะ นางเงือกสาวสวยของเราวันนี้สวยงามมากชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโลล่าค่ะ
ลอล่านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พวกเราคนมีครีบแห่ง Mermaid Star Thailand วันนี้นะคะพวกเรานะคะได้มีโอกาสมาดูหนังเรื่อง
Mermaid in Paris
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนางเงือกเนาะวันนี้เราก็อยู่แบบว่าครบทีมเลยนะก็ฝากด้วยละกันค่ะ เนื่องจากนะคะวันนี้พวกเรานะคะก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญนะเพราะว่าวันนี้เป็นงานเปิดตัวแบบรอบสื่อมวลชนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เดย์
สวัสดีค่ะ
หลังจากเมื่อกี้เราทักทายกับเพื่อนๆไปแล้วแล้วเพื่อนๆก็ไปเตรียมตัวที่จะไปดูหนังเข้าห้องน้ำกันนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูหน้างานก่อนว่าหน้างานนี้รอบสื่อมวลชนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตั้งแต่โต๊ะลงทะเบียนเลย
ใช่แล้ว ไปดูกันเลยปะ หนังเรื่องนางเงือกถ้าเกิดไม่มีนางเงือกมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ตามมาเข้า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 มา นี่อยู่กับนางเงือกของเรา
นางเงือกแฮน สวัสดีค่ะ นางเงือกสาวสวยของเราวันนี้สวยงามมากชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโลล่าค่ะ
ลอล่านะจ๊ะมีเพจมีอะไรให้ติดตามไหมเผื่อว่าน้องๆเห็นแล้วแบบว่าอยากชอบนางเงือกตอนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ มี IG ค่ะ
IG เนาะ
Miss_Jessica ค่ะ
โอเคถ้าชอบนางเงือกตอนนี้ก็สามารถไปติดตาม follow กันได้เลยนะจ๊ะวันนี้สวยงามมากดูสิ
หางขอบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษของ Mermaid Star Thailand ด้วย
หางสวยๆอย่างนี้ก็ Mermaid Star Thailand เท่านั้นจ้า ขอบคุณค่ะ รู้สึกหลังจากดูหนังจบแล้วเป็นไงบ้างคะ
ผมขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเกินความคาดหมายทั้งครบรสเลยทั้งดราม่าทั้ง comedy ทั้งโรแมนติกเป็นอะไรที่แบบว่าอินสุดๆเลยเนาะพี่เกดเนาะ
ใช่ค่ะชอบมากเลยเป็นการปลุกตำนานกรีกโบราณได้แบบเข้ากับหนังได้ดีมาก
แต่ เข้ากับยุคปัจจุบันได้ดีเลยทีเดียวอยากจะให้น้องๆทุกคนมีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่มาหรือว่าใครที่เป็นคู่รักควรจะมาดูหนังเรื่องนี้เลยทีเดียวนะขอบอกเลย
ดูจบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง A Mermaid in Paris นะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนางเงือกเนาะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยดูแล้วประทับใจมากๆดูแล้วเพลินดีค่ะหางนางเงือกสวยทุกอย่างองค์ประกอบคือโดยรวมแล้ว perfect ชอบมากเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกนางเงือกนะห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะยังไงก็ติดตามกันได้ตอนนี้ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะก็ชื่อไทยคือรักเธอเมอร์เมดถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ท็อปสำหรับถ่ายรูปนะคุณผู้ชม มีคนเป่าลูกโป่งให้ด้วยจ้า ทีมงาน PR ของหนังเรื่องนี้ดีจริงๆคุณผู้ชม ยอมรับ